เพื่อนๆมื้อที่สองของโทริคือข้าวต้มแต่ไม่รู้นะว่าสั่งเองหรือเปล่า
<laughs> ไหนข้าวต้มโทะริเป็นไงคะ
สั่งเองนะ
อ่านี่ข้าวต้ม
แต่ไม่ใช่เดินไปสั่งอะเพื่อน
ข้าวต้มที่
เซเว่น
ไม่ใช่เซเว่นหรอกอันนี้ข้าวต้มจากโรงแรมมีกุ้งสามตัว
หรอ แต่สั่งได้เหรอ
ไม่ได้เป็นอาหารเช้าที่โรงแรมส่งมาให้
แต่ถ้าเกิดสั่งเซเว่นเลยได้ไหมใช้แอป
ได้ ใช่สั่งเซเว่นได้
ถ้างั้น ตอนเที่ยงโทริบอกให้พ่อสั่ง
ได้ <laughs> โอเค
ไม่ไม่อร่อยเหรอ
จืดอะ โทริอาการดีขึ้นแต่ไข้ลงอย่างเดียว แต่เป็นโควิดแต่ไออยู่ เอ้ยเป็นหลายเรื่องตอนนั้น
เดี๋ยวไปดูมื้อต่อไปเนอะว่าเราจะไปไหนกันบ้าง เรากินอะไรบ้างเนาะ
อืม
ใช่ตอนนี้
มื้อต่อไปโทริว่าจะสั่งนะ
อ่าฮะ ตอนนี้แม่น้องโทริแย่มากเลยค่ะทุกคน ไอจนเป็นเลือด ไอจนแบบแย่มากเลยจริงๆค่ะ แม่ขอตัวไปนอนก่อนเนาะ
เดี๋ยวโทริจะลงไปเอ็กซเรย์นะครับ มา ไปเลยเพื่อนๆนี่เราแล้วนะ
ชั้นหนึ่งก็มี
มืด
เออ
ลูก หมายเลขสามนะครับ คุณผู้หญิงหมายเลขหนึ่งนะคะ คุณผู้ชายปรเมศหมายเลขสองนะคะ
ตอนนี้หมายเลขสามนะ
ใช่ผู้ชายหมายเลขสาม
นี่เพื่อน นี่เพื่อนเพื่อนนี่รถเอ็กซเรย์ครับ
อ่าครับน้องตัวใส่น้องกอดนะ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว ไทยนรงค์เหรอ หนุ่มน้อยอาณาจักร เลอเลิศคุณนะไป ข้างในเลยไป หัวไหล่ไม่ต้องยกนะยืนธรรมดานะครับ นิ่งๆนะรู้ป่ะ
เป็นไงลูก
อยู่หน้ามือเลยเนาะ
เอ็กซเรย์เป็นไงหน่อยอธิบายให้
เอ็กซเรย์เป็นยังไงบ้าง
แอร์อยู่หน้ามือเลย
แอร์อยู่ตรงหน้ามือเลย
ใช่
แล้วเป็นไงอีก
แล้วก็ เดี๋ยวกลัวไอ้ ก็ก็โอเคไม่ไม่เจ็บเลยเลยอย่างสบาย
อืม
แต่ว่าน่ากลัวอะไรรู้ไหมกลัวกำแพงมันจะหล่นทับเลยไงกลัวมันจะหล่นแบบเที่ยง ของโทริ ครับ นี่ไงแกงจืดแบบข้าว
มันก็ยังมีอาการอยู่เนาะ
แล้วโทริโรยผงอะไรข้าวไปครับ
ผงโรยข้าวนี่โทริเอามาเองใช่ไหมคะ
ใช่ เอาไว้กินกับข้าวอะเปล่าๆอร่อยอร่อยมากเลย ถ้าใครอยากได้มากก็ค่อยไปซื้อได้นะ
ซื้อที่ไหนคะลูก
ไปซื้อมาจากท็อป
ท็อปนะ โอเคโทริกินรสอะไร
หรือใครอยากไปซื้อต่อโทริก็ได้นะ
โทริกินอะไรโทริกินรสอะไรคะ
ไม่รู้อะรสนี้
รสผักกับไข่
เหรอ
ใช่
แต่ถ้ารสนี้ไม่อร่อยใครอยากมาซื้อได้ ค่อยมาซื้อได้เลยนะ
จะเจอความอาศัยและอาหารมากมาย
อืม
การรวมตัวครั้งนี้เป็นโอกาสพิเศษที่เราจะได้เห็นนกกระสาดำจำนวนมากพร้อมกันเพราะพวกมันหายากและหลบหลีกเก่งกว่านกกระสาขาว ดูผสมพันธุ์เช่นกัน
หืม
มันกำลังเกาะกิ่งไม้นั่นเพราะรู้สึกได้ว่ามีลูกตัวผู้อีกตัวกำลังใกล้เข้ามา
ของคนไทยกลุ่มนี้ออกจากกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย
เพื่อนๆอาหาร
นี่เป็นภารกิจช่วยเหลือคนไทยในยูเครนจากสถานการณ์ฉุกเฉินกรณีการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ
มื้อที่สาม ฟรี คือมักกะโรนี ส่วนนู่นก็คือ
เมื่อคนไทยทั้งสามสิบแปด ชีวิตเดินทางมาถึงก็ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีฝั่งนู้นอีกคือข้าวกะเพราไข่ดาว
แบบอาร์ทีพี
โทริกินได้กะเพราเหมือนจะไม่เผ็ดนะ
ซีอาร์ จากนั้นก็ออกมาขึ้นรถบัสสองคันที่จอดรออยู่บริเวณด้านหน้าประตูหก
แล้วก็ต่อไปคือแกงจืด อร่อยมากเลยล่ะมักกะโรนี
วันนี้จะเห็นว่าหลายคนมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าดีใจที่ได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ก็ขอโทษโทริเลย